สวัสดีครับ อยู่กับผม NIGHT ครับผมวันนี้อยู่ในเกม เอ่อ pubg New Generation นะครับผมอันใหม่เลยนะฮะ ซึ่งอันนี้มันเป็นตัวลองเนาะผมก็จะมาลองให้ ตอนนี้กี่โมงวะ หกโมงนะฮะ มาถึงลองให้เลย นะครับผม เอามา อาจจะโหลดนิดๆหน่อยๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนเข้าเลยอันนี้คือจะให้ดูนะฮะ โอเค น่ารออีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมจะตัดเข้าไป ตอนที่เข้าเกมได้แล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวกลับมาครับ อ่ะมา ได้แล้ว ปึ๊บ แตะเพื่อเริ่ม อ่า ล็อกอินเนาะ อ่า เดี๋ยวขอล็อกอินแป๊บนึงนะ มันให้ตั้งชื่อแล้วเนาะ มันให้สร้างตัวละครงี้เลยวะ เอาวะ เจ๋งวะ เจ๋ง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  โอเค อุ้ยสิบตัวเป๊ะเลยอะ ตัวละครเนาะ เป็นตัวละครอะไรดีนะฮะ เอาเป็นตัวละครหญิงแล้วกัน ซูมีทรงผมให้เลือกไหมหน้า นี่ไง มีทรงผมให้เลือกด้วย เฮ้ย ผมชอบผม ผม ผมทรงนี้ว่ะ เอ้ย อันนี้มันเหมือนใน ไอ้นั่นเลย Squid Game โอ้ เฮ้ย ของผมต้องสีเขียวสิ เชี่ย ทรงผมก็คล้ายๆกันหมดเลยเนาะ ที่ผมจะเลือกก็น่าจะเป็นทรงผมอันแรกนะฮะ ไม่มีผมก็ได้เนาะ โอเค เอามาหน้า ใบหน้าอ๋อ ผิว โอเค อยากให้มันมีหนวดนิดนึงอ่ะ อ่า อันนี้ดี อันนี้กำลังดีเลย ทรงผมสีนี้อ๋อ มันมีหนวดมีเขานิดนึง นะครับ อ่า ดูท่าวิ่ง ดูท่าวิ่ง เล็ง อ๋อ อันนี้คือแรนดอม โอเค นี่คือแรนดอม อืม ไป อ่า เป็นผู้เล่นใหม่แล้วกันนะ เพราะว่าผมอยากจะดู ดีเทลเกมด้วย ว้าว เฮ้ยโคตรสวย เราโหลดไปก่อนนี่ เฮ้ย โอ้ใส่เกงยีนเสื้อลายขาดขาด นะฮะ เอามาการเล่นโอ้ น่าจะรอนานนิดนึงนะฮะเพราะว่า มันเป็นเซิร์ฟ beta เซิร์ฟทดลองเนาะมันยังไม่เปิดใน Google Play Store นะฮะ สามารถมาลองกันได้คนรอก็น่าจะน้อยหน่อยนะ เฮ้ยแต่งได้เลยโอ้โหถุงมือดำโคตรเท่อะ หมวก หมวกสีดำอ่ะ มันเป็นหมวกสีดำมาเท่ละโอเคแว่นไม่มีเนาะ หน้ากากเสื้อไม่มีอ่ะเสื้อเสื้อเสื้อ เสื้อ เสื้อเป็นสีนี้แล้วกันเออ กางเกง กางเกงเป็น texture นี้เนาะโอเครองเท้าโอ้เราใส่รองเท้าด้วยเดี๋ยวตะปูตำตีนนะฮะ กระเป๋าคือยังไม่มีกระเป๋าให้มาเนาะ โอเคก็เลยไม่ใส่แล้วกัน นะฮะปืน เอ้ยมาแล้ว อาจจะมีเสียงขี้มูกไหลนิดนึงนะฮะเพราะว่าตื่นเช้าผมก็เป็นแบบนี้แหละมา โอ้ ดูดิโอ้ คนเล่นยังน้อยอยู่เลยอ่ะ ก็ควรใช่เพราะเพิ่งป่านนี้ โอ้ แมปจะเริ่มในอีกอ๋อ สี่สิบ หกสิบเอ็ดคนแล้วตอนนี้ อืมเฮ้ยภาพสวยขึ้นนะภาพสวยกว่า pubg อันเดิมอีกเอ้ย pubg อันเดิมผมไม่ได้มาเล่นเออผมผมไม่ได้เป็นคนเล่นแรกๆไง อ๋อนี่ไงมีเบาะด้วยโอ้เป็นซับไทยโอ้ยผ่านเลย อ่าร้อยคนละ อาจจะครึ่งชั่วโมงเนาะเกมนี้ อาจจะนานหน่อยแต่เดี๋ยวผม แต่เดี๋ยวผม ก็น่าจะไม่ตัดอะไรเลยนะฮะเพราะว่า อยากให้ทุกคนดูถึง ภาพสวย ได้พูดถึงภาพตั้งค่า กราฟิกนี่ไง อู้ ultra ultra ลบรอยหยักสว่าง เฮ้ยว่าเป็นอันนี้ไหมสวยสวยสวยดีสวยดีลองลองลองดูลองดูลองดู บันทึก โอ้ว้าว ลงไหนดีอะ แบบแผนที่ก็เป็นแผนที่เดิมนะฮะ เป็นลงนี้แล้วกันเนาะ ไป เดี๋ยวรอให้มันเปิดตัวก่อนนะฮะ อันนี้ก็คือยังไม่เปิดตัวเนาะ ยังอีก ยังอีกไม่กี่วันนะฮะ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วนะ วันนี้วัน วันศุกร์หรือวันพุธวะ วัน เอ้ย วันนี้วันศุกร์ที่ยี่สิบเก้าเนาะ ใช่ไหม เอ้ย นี่วันเสาร์แล้ว วันเสาร์ที่ยี่สิบเก้า อืม เสาร์ที่ยี่สิบเก้าอ๋อ นี่ไม่ถึงวะ เอาตรงนี้ก็แล้วกัน เสาร์ที่ยี่สิบเก้า ซึ่งมัน ซึ่งตัวเกมก็ได้ปล่อยลงพรุ่งนี้เลยนะ ให้ผมเดานะครับผม ย้อนกลับ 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 แมน เนี่ยยังโดดล่มไม่ช่ำทีอะ ต้องไปฝึกเล่น ต้องไปฝึกเล่น มีเกมนึงเลยที่ผมจะเล่นบ่อยๆนะฮะ เกมนี้ ที่เป่าสามสวย ปืนสวย โอ้โห ดู ดู ดูภาพสิ มันเปลี่ยนมุมมองได้ไหม มุมมองบุคคลอะ เป็นบุคคลที่ ที่หนึ่งอะ ไม่ได้แฮะ อันนี้ผมไม่มาเก็บอัตโนมัติเนาะ โอเค สวย โอเค สวย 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 อ่ะ เก็บของ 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 อืม ว้าว โอเค ไปไหนดีอะ หารถดีกว่า เอ้ยเอ้ย ฟาร์มต่อ ฟาร์มต่อ หาข้างๆนี้ ข้างๆนี้ ข้างๆนี้ อืม โอเค ยังไม่มีอะไร ยังไม่มีอะไร ไหน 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 มีอะไรอีก ขวาน ระเบิด ระเบิด โอเค เอ้ย ซูมอะไรวะ กล้องอะไรเมื่อกี้ คูณสอง อืม ไว้ก่อน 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 มีปืนยิง ยิงไกล ยิงไกล ยิงไกลสุดคือยิงไกลนิดเดียวเนาะ ของผมตอนนี้ เอ้ย มีรถ โอ้ เท่จังวะ เอ้ย รถเท่มาก ปืน เอ้ย นี่ไง ปืนยิงใกล้ที่ผมบอก อ่า ต้องมีปืนยิงใกล้ไว้หน่อยนะ มันจะได้แบบ เซฟตัวเราด้วย อะไรวะ เอ็ม เหรอ อ๋อ เออ เอาไว้หน่อย เอาไว้หน่อย ผมยังไม่รู้ชื่อ ผมยังไม่รู้จักปืนอะไรสักเท่าไหร่เลยนะฮะ อย่าว่ากันเลยนะ แต่ผมอยากเล่นแค่นั้นแหละ โอ้ my gosh อะไรเนี่ย ขึ้น บุญ นั่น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  ว้าว ดูดิ ทุกคนดูสิ ดูกราฟิกสิ ว้าว อ้าว ทำไมเราเลื่อนรถด้วยอ่ะ ยา มีไหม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 ไหมไหมเธอ โอเค เออเออเสียงคน เสียงคน เสียงคน ไปหนึ่งครับ ใช้ลูกซองฮะ โอเค ยิงอัดหน้าบันไดเลย เอ้ย ซึ่งก็ดีนะที่บันไดมัน มันแม่นั้นอะ มันยิงทะลุผ่านได้ ยอดว่ะ คนทำเกมนี้เขาละเอียดจริงๆ กินน้ำก่อน ขอแห้ง ขอแห้ง กินน้ำ กินน้ำ เกลือกเข้าไป อ่า กระดกเข้าคอ มีไหม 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 ไหมเธอ อยู่ไหนอีกไหม มีไหม อีกสามสิบวิวงวงจะบีบใช่ไหม เราอยู่ในวงอยู่แล้วปะเออ เราอยู่ในวงอยู่แล้วก็ รอ อืม รอ รออย่างเดียวเลย ภาพก็สวยนะ แต่ผมขอปรับเป็นแบบเดิมดีกว่า นะฮะ เพราะว่าดูมันดูยุ่งยากไปหน่อย โอเค อุลตร้าเปิดสูง เป็นอันนี้เป็นอุลตร้า อ๋อ มันจะปรับอันนี้ไม่ได้มากเนาะ โอเค เอาไม่เป็นไรไป เออ ผมได้มองเห็นคนหน่อย ยังไง ไปสอง อาจจะยิงว่าวยิงอะไรหน่อย ก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะ เพราะว่าไม่ได้เล่นเกมเดี๋ยวนี้นานมาก นานขนาดไหนนานจริงๆอ่ะ ก็เป็นเดือนสองเดือนได้เลยนะ ที่ไม่ได้เล่น เกม pubg เนาะ ปุ่มอะไรก็ยังไม่ตั้งเลยนะฮะ เข้ามาปุ๊บก็อันนี้เลยอะ ดักด้านบนเลย เออ มัน มันไม่ได้เรียกว่าดักหรอก มันเรียกว่า เออ เฝ้าดู เออ เฝ้าดู เฝ้าดู เปิดเสียงก่อน นะ โอเค มา มีไหม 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 มีคนไหมเธอ อืม ไม่มีแฮะ ไม่มีเลย นะฮะ ไม่มีเลย นะครับ ถามว่าผมเล่นขี้กากแน่ๆ เอาไป เราไปบู๊หน่อยดีกว่า เหลืออีกผู้เล่นอีก หกสิบสองคนนะฮะ อุ้ย โอ้ มันสามารถซื้อได้ อ๋อ มีตังเอาไปซื้อได้ด้วย นะครับ เอ้า รถพัง ชิบหาย อยู่ไกลๆว่ารถใช้ได้ แล้วก็สวนไม่ดีเลยด้วยนะ ชอบจัง โอ้ย ขึ้นสิ โอ้ มา ไป ลุยกัน ลุยกันไป มันผมอยู่ในโลกอนาคตเลยว่ะไอ้ป้ายรถอะ โอเคเรามาเมืองนี้ดีกว่า ก็เมืองกูใช่ไหมเนี่ย หมันเมืองแรกเลย เอ้ย แต่มีรอยคน ลงไปดูหน่อย เอ้า ไม่ใช่เป๋าเก็บของเลยเนี่ยนี่ว่าใช่ เอ้ย ทำไมของมันยังมี นี่มันแต่มันเป็นที่เดิมนะ ที่ที่ที่ผมมาฟาร์มที่เดิมเนี่ย จำได้เลย
Thank you.
อืม
Thank you.
ปุ่มกดไม่ติดแล้วปุ่มโดดนี่ อืม มีไหมวะผมขอเดินดีกว่า เดินดูเดินดู ไปเมืองนู้นดีกว่าเมืองนี้เมืองนี้เมืองนี้ ถ้ายังมีค้างๆอะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะมันเป็นสเปต้าเอ้ยอะไรขยับ ใหญ่ๆเลยอะ นั่นอะ อะไรวะ ผมแตะทีเดียวเองนะ เออ โอ้อยู่ด้านหลังกูเลยวะ เกาะแตกหมวกแตกไป เออ อืมไปอีกหนึ่งนะฮะ คิดจะเล่นกับพี่อ่ะคิดใหม่น้อง คิวไปสี่แล้วครับผม ผู้เล่นทั้งหมดคือสี่สิบห้าคนนะฮะถ้ารวมผมก็เป็นสี่สิบหกนะครับ โอเค มีอีกไหม ทำไมผมไม่เห็นไว้คนพวกนี้ เดี๋ยวเล่นไปเล่นมาเดี๋ยวสายตาผมก็ชินเองรอก่อน <laughs> รอก่อนรอก่อน วิ่งไปกระดกยางไป เคลียร์ของในกระเป๋าหน่อย วิ่งไปกระดกยาไปแล้วก็เคลียร์ของในกระเป๋าอันที่ไม่ใช้ ทิ้งไปกลางทางเนี่ยแหละมันได้ตามเก็บยากหน่อย อันนี้ใส่คูณอะไรอยู่วะ ดูได้ไหม ใส่คูณสองเรามีคูณหนักอ่อนนั้นแล้วนะ อันนี้ไงคูณสี่ โอเค ผมก็สงสัยไอ้รถนั้นรถอะไรปะ อ้าวคน อู้แรง แรงจังเลยหรือเลือดมันน้อยวะ อู้ของใช้ได้ คน อ้าว อ้าว อยู่นิ่งอย่างนั้นก็เสร็จผมดิ โอ้ยโดนด้วยนะไอ้หน้าสุดท้ายเมื่อกี้ไม่ไหนแล้ววะ ตาย มีอีกมีอีกมีอีก โดนหนึ่ง เว้ยหนักไปหน่อยเว้ย เล็งยิงยากอย่างวะ แล้วอะไรคืออะไรมามาหลบตรงนี้ตลอดเลยวะ อืม เฮ้ยมันข้ามสะพานมา ไปดักมันหน้าไปดักมันหน้าหน้าสะพาน สวัสดีจ้า อืม ลากเลยนะ ลากเลย ได้มาอีกสองศพ โอเคเก็บของมา แล้วเดี๋ยวไปเก็บศพไอ้ตัวโน้นด้วย โอ้ยถ้ามีเสียงขี้มูกไหล ก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะ เอ้ยรถรถรถ ยิงกระหน่ำเลย โดนโดนโดนอยู่โดนอยู่ รถอยู่ไหนวะอยู่โอ้ยอยู่นู่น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  เอ้าลงจากรถเราเนี่ย ปืนรีชาร์จไม่ทัน โอเค ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ เออ pubg New Generation นะฮะก็ได้ที่ยี่สิบเก้าไป นะครับถือว่าไม่แย่ <laughs> เกินครึ่งอืม แรงก็ขึ้นด้วยนะฮะขึ้นมาเก้าสิบเนาะโอเค อันนี้จะเป็นตัวเซิร์ฟทดลอง beta นะจะมีค้างๆและแตกบ้างอย่างที่เห็นนะครับผมแต่ก็ถามว่าทำได้ดีมากเลย ชอบชอบชอบนะฮะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ชอบมากๆกด sub นะครับผมแล้วถ้าตัวเกมมันออกมาแล้วก็สามารถเล่นได้เลยนะ อันนี้เป็นเซิร์ฟ beta ทดลองอยู่นะครับผมแล้วเจอคลิปต่อไปครับผม แล้วเจอกัน